คลิปนี้ผมจะมาบอกเอสเปอร์3ดาวที่น่าปั้น มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลย เอสเปอร์3ดาวที่น่าปั้นนะครับ มีอยู่ไม่กี่ตัวเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวที่1ครับ เยซูหัว เยซูหัวเนี่ยหาได้จาก
If you really want help,
ในแชท โลกนะครับ
roll up your sleeves.
เราต้องไปกดแย่งกับคนอื่น ตัวเนี้ยเป็นตัว support ที่ดีมากๆเลย เรียกว่าแบบ เป็น god ของ support เลย ก็คือแบบว่าใน 3 ดาวเนี่ยตัวเนี้ย support ดีที่สุดแล้ว และเป็นตัวที่หาได้ง่ายหาฟรีได้ ตัวที่ 2 อังกี้ไซ อังกี้ไซเนี่ยเป็นสายสนับสนุนครับ skill ของเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เพิ่มให้ 40% เลยนะ ตัวเนี้ยหาง่ายด้วยแล้วก็ปั้นง่าย ลองไปปั้นดูครับ ตัวที่ 3 เบเลนีส เบเลนีสเนี่ยเขาเรียกกันว่าแมว มันจะสร้างโล่ให้นะครับ ตามจำนวนเลือด ยิ่งเลือดเยอะโล่ก็ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ ตัวนี้จำเป็นต้องมีนะ ปั้นสุดได้เลยตัวนี้ ใช้ยาวๆแน่นอน
Everyone.
ตัวที่ 4 ครับ เฟดดี้ เฟดดี้เนี่ยเป็นตัว damage ครับ DPS ตัวนี้ damage แรงมาก แล้วก็เป็นตัวที่หาง่าย ปั้นง่าย สามารถใช้ได้แบบหลาย content มากเลยนะตัวนี้ ลองไปปั้นดูครับ ตัวที่ 5 ถังยุน ถังยุนเนี่ยเขาเรียกว่า 6 หู เพราะว่ามันมีจำนวน 6 อ่ะ 6 หู นี่ครับ มันสามารถตีได้แบบว่าบ่อยมาก ถ้าติดคิ ตีเด้ง ตีเด้ง ตีเด้งไปเรื่อยๆนะ เป็น DPS หาง่าย เปิดได้บ่อยมากเลยตัวนี้ ตัวที่ 6 ครับ ชางพู ชางพูเนี่ยเป็นสาย support ที่แบบ heal อย่างเดียววันๆ heal อย่างเดียวเลย เนี่ย skill ulti ก็ heal แล้วแบบไม่สามารถติด debuff ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ heal อีก คือเป็นตัวที่น่าปั้นมาก ช่วงแรกๆคือแบบใช้ดีมากเลยตัวนี้ ผ่านแบบ content หลายอันมาก ลองปั้นดูครับตัวนี้ สรุปแล้วเอสเปอร์3ดาวที่น่าปั้นครับ ก็มีอยู่ประมาณ 6 ตัวนะครับ ก็ลองไปปั้นกันดูได้นะครับ ก็มีเยซูหัว อังกี้ไซ เบเลนีส เฟดดี้ ทังหยุน ชางพูนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ